สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวละครในเกม Realm of Valor ครับ ชื่อว่า Toro The Bull King นะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกชื่อเล่นว่าทาโร่ซึ่งผมว่า Toro ถูกแล้วข้าวโพดอบกรอบ ไม่ใช่ อันนี้โฆษณาแฝงเฉยๆเลย ครับ เริ่มจาก skill เลยดีกว่า เออ Toro ครับเป็นแทงที่ค่อนข้างหนามากครับ เพราะว่ามี skill นี้ชื่อว่า Tough Hide เมื่อกดใช้ skill ครับ มันทำให้ร่างกายมันเป็นเหล็ก คือไม่โดนควบคุมจากสถานะต่างๆ ยกเว้นหินและแช่แข็ง หมายความว่าหลักๆเนี่ย stun slow พวกนี้ฮะ ยกลอยเนี่ยไม่โดนแกถ้าเกิดกดใช้ skill อยู่ ซึ่งตัวที่หินก็มีไม่กี่ตัวแต่ผมไม่รู้ด้วยครับว่ามีใครมี แต่แช่แข็งคือเตียวเซียนฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าแกกดใช้ skill คือแกเหมือนกับไม่โดนหยุดแล้วล่ะ แล้ว skill แกมีอะไร skill แรกครับ Bull Rush หรือควายขวิดฮะ พุ่งไปข้างหน้าทำให้ศัตรูโดนความเสียหายกายภาพ แล้วก็ลอยขึ้นครับ คือพุ่งปุ๊บงัดขึ้นไปไงฮะทำให้ศัตรูเนี่ย ต้องมายืนบวกกับเรา แล้วก็เพื่อนก็เข้าง่ายครับผมชอบอันนี้นะ คือระยะมันสั้นกว่าของเทนอะแต่ว่ามันค่อนข้างจะ เรียกนะศัตรูมันล็อกเป้าได้อะคือมันอยู่กับที่ไม่ได้โดนดันกองกันเหมือนของเทน ก็เลยชอบอันนี้ฮะมันชัดเจนกว่า แต่ใกล้ไปนิดนึง ถัดไปครับเบรเซนเบลโลครับผม คือแกจะ ชาร์จพลังก็บึ้มออกมาฮะทำให้ศัตรูในระยะเนี่ยโดน damage แล้วก็เดินช้าลง ซึ่งมัน combo ง่ายคือพุ่งใส่ปุ๊บ อันนี้ไม่โดนไม่โดนพวกไอ้พวก stun ใช่ป่ะ พุ่งปุ๊บใช่ไหมกดอันนี้ต่อครับ ระเบิดบึ้มเข้ามา slow สุดท้ายครับท่านี้คือ Earth Shatter ผมว่าท่านี้เด็ดมากนะคือแกจะกระโดดกระทืบพื้นสามครั้งครับสองครั้งแรกทำให้ศัตรูเนี่ยเดินช้าลง และครั้งที่สามศัตรูจะลอยขึ้นแล้วก็โดน damage แรงด้วย คือหลักๆคือตัวนี้เนี่ย อันนี้พุ่งไปก่อนหนึ่งตัวศัตรู อยู่เป็นกลุ่มก็อันนี้อันนี้สองครับ แล้วถ้าเกิดเขาแบบมาเป็นกองเนี่ยโดดใส่ด้วยอันนี้นะสาม คือถ้าเกิดโดนนี้ทุบสามอันนี้แรงนะ คือแกเป็นแทงที่แรงจริงอะแล้วแกไม่โดนพวกแบบหยุดไม่โดน slow นี่ไงทำให้แกเป็นตัวแทงที่แบบ top top ของเกมอะผมว่ามันผมชอบมันถึกดี โอเค ถัดไปครับผม item อ่า ขอจับคู่ก่อน คนก็นิยมออกไอ้นี่กัน คนแทงน้อยเนาะเล่นชนะสองพันสี่อันดับหนึ่ง ขอแก้ไขหมดเลยนะฮะปึ๊บปึ๊บ หลักๆจะออกมีสองแบบก็คือ เน้นว่าสู้กายภาพหรือเน้นสู้เวท ดูง่ายๆถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวกายภาพ carry สองตัว อีกแทงอีกตัวแน่ๆแล้วอะออกกันกายภาพครับถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามออกเวทสามตัวมาออกกันเวทฮะ ซึ่งเราจะอธิบายทั้งคู่ ในเซต item ที่หลังแต่หลักๆ เราจะออกประมาณนี้ คือป๋าจะทำคลิปรวม item สายแท้งอะแหละ แต่อันนี้เอาที่ใช้ประจำก่อน ชิ้นแรกครับป้องกัน ต้องขอยกให้นี่ฮะ ไกอา standard ครับสายเวท เพราะว่ามันเดินเร็วขึ้นสำคัญนะ แล้วก็มาโดนความเสียหายจะฟื้นพลังชีวิต แปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ช่วยได้เยอะฮะ มันถึกอะ รองเท้าชิ้นที่สองครับจะเป็น Sonic Boot นี่สมดุลนะฮะ อันนี้กันเวท นี่กันกายภาพ หรือถ้าเกิดเวทเยอะก็เป็นไอ้นี่ก็ได้ ต้านเวทไป จากนั้นครับชิ้นต่อไป เป็น Crimson Banner ครับ เพื่ออะไรเพื่อเอาเกราะพลังชีวิตฮะ แล้วก็ถ้าเกิดช่วยเพื่อนฆ่าหรือฆ่าได้ก็จะได้ฟื้นฟูพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ครบเครื่องดีนะ ชิ้นที่สี่ครับ อ้าว Mail of Pain นะผม คือถ้าเกิดว่ากายภาพเขาเยอะแล้วเขาชอบยิงต่อในอันนี้เลยฮะ มันจะสะท้อนความเสียหายเวทที่ได้รับ เดี๋ยวมันสะท้อนความเสียหายที่ได้รับกลับไปเป็นเวทครับใส่ศัตรู หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของเราก็แรงอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากมันไม่ค่อยถึกเท่าไหร่คือเกาะสามร้อยพลังชีวิตสี่ร้อย ถ้าเกิดอยากถึกกว่านั้นขอแนะนำเป็นชิ้นนี้ พูดเร็วไปนิดนึงขอโทษทีฮะ ไหนแล้วล่ะ เอจิสครับผม ได้เกาะได้มานา แล้วก็ใครโจมตีเราจะโจมตีช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดินช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเกิดเราไปยืนกลางคนทุกคนลุมเราเนี่ย มันจะอ่อนลงทันทีฮะ โจมตีก็ช้าลง แล้วก็เดินก็ช้าลงฮะ ชิ้นนี้แนะนำ ชิ้นที่สี่ครับ เอ้ย ชิ้นที่ห้า เลือกว่าจะไปกายภาพล้วนคือ Shield of the Lost อันนี้แก้กายภาพโดยตรงเลย หรือเวทเยอะออกมาเป็น Medallion of Toy ก็ได้ฮะ เนี่ย เพราะว่าต้านเวทลด cooldown สำคัญคือมันจะมีโล่ ดูดซับพลังเวทด้วยคือกัน กันพลังเวทของศัตรูดีอันเนี้ย แล้วก็สุดท้ายครับ ชิ้นก็เป็น Ancestral Glory ก็ได้ อันนี้ใช้งานง่าย บวกพลังชีวิตแล้วก็ตายฟื้น หรือถ้าเกิดเฮ้ยผมอยาก slow ช่วยเพื่อนก็เฮียวกะเอกก็ได้ ชิ้นโปรดของป่าเช่นกัน ได้เลือด ได้เกาะต้านเวทเนี่ย ค่อนข้างสมดุลนะเซตเนี้ย อาจจะเป็นออกนี้ก่อน เฮียวกะก่อน แล้วก็มากันเวทอีกชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับ ไอเทม ค่อนข้างจะสมดุลคือสู้ทั้งทีมกายภาพและทีมเวทออกแนวนี้ก็อยู่ได้สบายๆฮะ เพราะยังไงก็ต้องเจอเวทแน่ๆหนึ่งตัวในทีมศัตรูอยู่แล้วอ่ะ ก็ชิ้นนี้ก่อนก็ดีนะ เดินไวด้วยประเด็นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ฟื้นเลือดได้เรื่อยๆครับผม โอเค จบเรื่องของไอเทม สกิลแล้วไปเรื่องของรูนกันบ้างดีกว่า รูนของตัวแท้งนะครับ ก็จะมีอยู่ตามนี้ รูนสีแดง เน้นเลยครับว่าต้องเป็นรูนแนวเลือด ซึ่งก็ไม่มีใครจะดีไปกว่า Golden Body ฮะ รูนบังคับของสายแท้ง ได้พลังชีวิตได้เกาะ หรือเกิดบอกว่า เฮ้ย ผมอยากได้ เออ ดีกว่านี้มีไหม ไม่มีฮะ คือแท้งเนี่ย Golden Body เนี่ยบังคับสีแดงเลยชิ้นเนี้ย สีม่วงของโปรดป๋าคือ Protect ได้พลังชีวิตได้ฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วได้ความเร็วเคลื่อนที่ แต่เกิดบอกว่าอยากแท้งหนักกว่านี้ก็เป็น Immortal ครับ พลังชีวิตและฟื้นฟูพลังชีวิต หรือบอกไม่พอใจอยากเลือดเยอะๆ Colossus เลยครับ เลือดเยอะหนำใจ เจ็ดสิบห้า สิบชิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ อย่าลืม ได้เลือดมาอีกหลายข้อแหละ โอเค สีเขียวผม ก็จะมีอยู่ หลักๆก็คือ Holy Light ครับ เกาะต้านเวทลด cooldown ครับผม ใช้อันนี้ประจำถ้าเกิดเป็นสายแท้งนะฮะ หรือว่าผมจะเอาเลือดเป็นหลักก็ Prowess ครับ พลังชีวิตและลด cooldown โดยตรง ไม่ต้องเอาต้านเวทหรือเกาะอะไรเลย แล้วแต่ชอบนะฮะ หรือเกิดบอกว่าเฮ้ยผมเอาแบบถึกๆหน่อย เอาเป็นเน้นเกาะ สองอย่างก็เป็นเกาะต้านเวท อันนี้ก็ได้ฮะ แล้วถามป๋าใช้อันไหน ป๋าเชียร์เอ่อ Holy Light ครับ เพราะว่าลด cooldown ศูนย์จุดหก เท่ากับไอ้ Prowess เนี่ย แต่ว่าไม่ได้เกาะสองแบบ แต่ Prowess เนี่ยชัวร์สุดคือ คุณจะเจอทีมกายภาพกายภาพหรือทีมเวทก็ได้ คุณได้เลือดแน่ๆ ก็ต้องเลือกว่าชอบแบบไหนนะฮะ ซึ่งถ้าสรุปกันจริงๆ Toro ป๋าเลือกเป็น Prowess ครับผม Prowess โอเค เนี่ยชิ้นนี้หนึ่งชิ้น สีเขียว สีม่วงเอาถึกๆไปเลยก็เป็น Immortal ครับ เราเชื่อในการฟื้นเลือดอยู่เหมือนกัน อันนี้มันโคลซัสมันตรงประเด็นไปหน่อย เลยไม่ค่อยชอบ แล้วก็สุดท้ายครับ สีแดงเป็น Golden Body เพื่อพลังชีวิตและเกราะ rune จบแค่นี้ครับผม ต่อด้วยเรื่องของ Challenger Skill บ้าง มีอะไร ถ้าโคลซัส เอ่อ ไม่ใช่ดิถ้า Toro จะเล่นฮะ มี Recovery ฮะ เอาไว้ heal support ตัวเอง support เพื่อนด้วย หรือจะไปเป็น Flicker ก็ได้ครับ เพราะว่าเราต้องพุ่งใส่อยู่แล้วทำระยะแล้วพุ่งใส่อะไรเงี้ย Flicker ช่วยได้เยอะ ถ้าเกิดป๋าเชียร์อะไรเชียร์ Flicker ครับใช้ง่ายสุดแหละ พุ่งปุ๊บทุบกระทืบอะไรก็ว่าไป หรือจะเอา heal ช่วยเพื่อนก็อันนี้ แต่หลักๆก็ Flicker แหละดีสุดในความคิดป๋านะ โอเค ทั้งหมดก็คือ skill การออก item และ rune ของของ Toro นะครับ ใครอยากดูการเล่น Toro สองตาติดดูคลิปท้าย ดูคลิป ที่อยู่ท้ายคลิปนี้ได้เลยครับป๋าเล่นไปแล้วสองสองตาติดเลย ก็ขอจบการรีวิว Toro แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อน สวัสดีครับ